สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ จากช่องกินอยู่ดีชราภาพค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมากินนี่จ้า สุกี้ ซิว่าสุกี้หรือซิว่าเจียวฮ้อน หรือใดก็ได้พี่น้องค่ะ เพราะว่า ไอ้น้ำจิ้มผัดเป็นน้ำจิ้มของ แจ่วฮ้อน นะคะ เพราะว่าน้ำจิ้มสุกี้เมด ค่ะ ก็มีเห็ดจากกุ้งนะคะ กุ้งปลาหมึก แล้วก็เนื้อหมูค่ะ ค่ะ แล้วก็ผักก็มีผักหลายอย่างนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ มามามาค่ะ มากินนำกันค่ะ มื้อนี้ก็อากาศฮ้อนฮ้อน ผัดกินแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอ้า แซ่บคือเก่าค่ะ นะคะเนาะ มามากินนำกันค่ะ จัดวางถ้วยจานกับพี่น้อง โต๊ะน้อยโพด ค่ะ เพื่อสิได้กินกับพอแห้ง โต๊ะน้อยพี่น้อง อันนี้ก็ น้ำน้ำแจ่วขมนะคะ น้ำแจ่วดีนะคะ ดีงัวนะคะ ค่ะ ขมอันนี้ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มนี่เหลือนิดนึงพี่น้อง มันเหลือใต้ขวด บ่ได้เบิ่งนะคะ ค่ะ มามากินกันเลยค่ะ แซ่บคือกันเนาะค่ะเนาะ กินกับหยังก็ดีเนาะ น้ำจิ้มหยังก็แซ่บ อืม หัวกุ้ง เนื้อหมู เข้ากันอยู่พี่น้อง แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ ช่วงบ่ายบ่ายสองกว่าๆค่ะ โต๊ะน้อยโพด ผักปลูกเองค่ะ ผักบุ้ง กินผักเยอะๆพี่น้อง ระบบขับถ่ายจะได้ดีนะคะ โดยเฉพาะผักที่มีเส้นใยทางอาหารเยอะ อันนี้ก็คือกันนะคะ เป็นเส้นใยอาหารเหมือนกัน หัวกุ้ง หัวกุ้งก็มีค่ะ ต้มใส่พร้อม มื้อนี้ก็ใส่กะหล่ำนะคะ มื้อนี้เราก็สิมาเว้าถึง ประโยชน์นะคะ ของกะหล่ำปีผักกะหล่ำปีที่เรากินคุมื้อนี่บางคนกินกะ คือว่าล่ะชอบนะคะเนาะชอบชอบผักกะหล่ำ ค่ะ เราชอบแล้ววันนี้เราก็ต้องรู้ว่าประโยชน์ของผักกะหล่ำปีนี่มีประโยชน์แบบใดแน่นะคะ อันนี้ก็ได้ไปศึกษาค้นคว้ามาอีกแล้วค่ะ จากหนังสือหรือตำราหรือจากผู้รู้หลายๆคนนะคะ ก็สิมาเว้าให้พี่น้องฟังคือเก่า กะหล่ำปีมีประโยชน์หลายหลายพี่น้องเอ้ย ย่อยพี่น้องไปเอากระดาษมาค่ะ กะหล่ำปีนี่ค่ะ ถ้าไผ่มีน้ำหนักเกินแบบนี้ ค่ะ กะหล่ำปีก็ซอยได้นะคะเพราะว่าในกะหล่ำปีนะสรรพคุณของเพิ่นที่ไปศึกษามานะคะค้นคว้ามา ซอยลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดได้นะคะ อืม กะหล่ำปีเนี่ย พี่น้องก็คือสิฮู้จักนะคะเนาะกะหล่ำปีเนาะ แล้วก็ ซอยให้กระดูกแล้วก็ฟันเฮาแข็งแรง <coughs> อาหารเนาะค่ะเนาะผักแต่ละอย่าง บางเทื่อสรรพคุณก็คล้ายกันเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดให้ฟันแข็งแรง นะคะ แล้วก็ อืม แมงวัน อีกอย่างหนึ่งก็ สมมุติว่าเราเป็นแผลในกระเพาะนะคะ กะหล่ำปีนี่ก็สามารถช่วยรักษาแผลในกระเพาะได้ว่าซั่น เพราะว่า กะหล่ำปีมีเส้นใยอาหารเยอะนะคะ อืม แมงวัน สั้นดอกว่าเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ดีความรู้เล็กๆน้อยๆพอได้เว้าได้คุยกันเนาะค่ะเนาะ ไผมักกินดิบก็ดีนะคะ กะหล่ำปี บางคนให้กินสุก แต่ว่ากินดิบก็ดีนะคะ กะหล่ำปีเนี่ย จัดการแมงวันก็พี่ ประโยชน์ของผักแต่ละชนิด บางเทื่อเราอาจสิบ่ฮู้นะคะเนาะ ก็มาเว้าสู่กันฟังหลายอย่างอยู่ค่ะประโยชน์เพิ่นค่ะ กะหล่ำปีเนี่ย ผักที่มีเส้นใยอาหารเยอะ กินลงไปจะช่วยระบบขับถ่ายนะคะ บ่เว้าผักหยัง กะหล่ำปีคือกัน ช่วยระบบขับถ่ายเราดีพร้อม บางคนเพิ่นบ่มักกินผัก มักกินแต่พวกเนื้อนะคะ เฮา เฮาลองมาเปลี่ยนวิธีการกินใหม่นะคะเนาะ กินผักนำแน่ กินเนื้อนำแน่ กินพวกแป้งนำนะคะ ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งก็บ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ อย่าให้ร่างกายขาด ขาดแป้งก็บ่ดี บางคนย้านอ้วนบ่กิน บ่กินฮอตแป้ง เป็นโรคขาดแป้งอีกบัดนี้ กะหล่ำปีถ้าเอามาหนึ่งกับปลา เก็บมาใหม่ๆนี่ หวานหวานพี่น้อง กรอบ หวาน เพราะว่า ในกะหล่ำปีเนี่ย แม่ยังก็อยากกินลงไปถ้ามีรสหวาน แสดงว่ามีน้ำตาลนะคะ จะมีมากมีน้อยแตกต่างกัน อย่างข้าวเหนียว ข้าวเหนียวบ้านเรา ก็มีน้ำตาลนะคะ ไปหาหมอหมอหมอจะบอกว่าอย่ากินข้าวเหนียวเยอะ เพราะว่าน้ำตาลเยอะ หมอบอก ใครที่มีน้ำตาลในเลือดสูง หมอก็บ่ให้กินข้าวเหนียวหลาย ก็แม่นความหมอเว้านะคะ เพราะว่าข้าวเหนียวนี่ เฮาเฮาเอามาเคี่ยวกินเล่นๆนี่นะ จ้ำมาเคี่ยวนะเคี่ยวนานๆ มันจะมีความหวานในตัว ในปากเฮาโดยที่เฮาบ่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ อืม ตอนยังน้อยๆสมัยก่อนนะคะเนาะ แม่ก็ย่ำข้าวแล้ว แล้วก็เอาใส่ใบตองใบเป้านะมก สมัยตะกี้โบราณ ห้าสิบปีให้หลัง กินข้าวมกใบตองเป้า <laughs> ไผเคยแน่นอค่ะ ห้าสิบปีให้หลัง ความเจริญยังบ่มีมา บ่ได้กินนะคะข้าวไอ้ข้าวโอ๊ตคือคุมื้อนี้ คนอีสานส่วนมากอะย่ำย่ำข้าวแล้วก็ใส่ใบใส่ใบเป้าหมกหอมหอม แย่งกันกินกับน้องมันนี่ แล้วก็มีความหวานในตัวพร้อมนะ ตอนยังน้อย บ้านเมืองยังบ่เจริญนะคะ เกิดมาเนี่ย ช่องกินอยู่ดีชราภาพเนี่ยเกิดมาเนี่ย บ่ได้มีไฟฟ้าใช้นะคะ ใช้ไอ้ตะเกียง <laughs> ตะเกียงน้ำมันก๊าซ <laughs> เกิดมารุ่นตะเกียงน้ำมันก๊าซเลย โอ้ยอยากหัวเด้ ตอนยังน้อยกับแม่แม่ใส่ไปซื้ออัน น้ำมันก๊าซอยู่เรื่อย ไม่ใส่ตะเกียง นึกถึงสมัยยังน้อยนะคะเนาะ <laughs> ขนมจีนข้าวปุ้น จานละห้าสิบสตังค์ สมัยตะกี้ ห้าสิบสตังค์ ได้ประมาณสี่หัวขนมจีนนะ <laughs> สมัยนั้นก็มีความสุขอีกแบบนึงนะคะเนาะ <laughs> ไปซื้อกับกับยายเทียน คนที่ขายขนมจีนชื่อยายเทียนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้ท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ จะขอบพระคุณมากค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะคะ อืม และขอฝากนะคะ อีกช่องหนึ่ง ปูปลาจุ่ม Channel นะคะ ถ้าใครเข้ามาก็ขอให้ช่วยกดติดตามร้านปูปลาจุ่ม Channel ด้วยนะคะ อืมแมงวันหลายอืมขมอืมกินสลับกัน ขมก็แซ่บแซ่บอืมสุดยอด